อาการแอร์ไม่เย็น อาการยอดฮิตของเอ่อ Daikin รุ่นนี้นะฮะอินเวอร์เตอร์ฮะ อ่า cap ชอบ cap เขาจะชอบระเบิดนะฮะ cap ห้าไมโครเขานี่นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ พัดลมไม่ทำงานนะฮะทำงานแค่คอมเพรสเซอร์นะครับ อาการยอดฮิตเขานะครับ นี่ครับ อาการยอดฮิตไทยเอ่อ Daikin รุ่นนี้นะฮะ cap พัดลมชอบระเบิดนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนแล้วก็ test ระบบดูนะฮะ คอมทำงานแล้วก็ตัดนะครับ แล้วไฟก็กระพริบที่บอร์ดคอยล์เย็นครับ พัดลมคอยล์ร้อนไม่ทำงานนะฮะ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ด้วยโดยช่างมืออาชีพครับ <laughs> ช่างกระเดิงนะครับ นี่นะครับเปลี่ยนแล้วนะครับ รอชมนะครับผม ทำงานนะครับพัดลม เรียบร้อย ขึ้นซ่อมบนรถบรรทุก <laughs> จบงานครับไดกิน การ พัดลมคอยล์ร้อนไม่ทำงาน คอมก็ตัดครับ